สวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ test test ครับครับผมผมไบร์ทครับ BrightVachirawit Chivaaree ครับ ช่วงนี้เลยใช่ไหมครับก็ก็ทำงานเยอะครับช่วงนี้ยุ่งๆครับเหมือนต้องปรับตัวกับตารางชีวิตใหม่ๆกับงานกับอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปอะไรครับแต่สนุกดีครับได้แบบเหมือนได้ท้าทายตัวเอง ผมว่าผมเหมือนแมว ไม่เคยถามตัวเองเคยถามตัวเองอยู่แล้วว่าแบบถ้าแบบนิสัยเหมือนสัตว์จะเหมือนอะไรอะไรเงี้ยแต่เราเราก็แบบเออ ก็แมวเหมือนกันนะอะไรเงี้ยอืม ผมแมวมันรักอิสระมันรักสันโดษแบบบางทีเขาก็จะอยากอยู่คนเดียวเราจะไม่สามารถไปแบบฉันจะเล่นตอนนี้นะถ้าเขาไม่อยากเล่นเขาก็จะไม่เล่นบางทีเขาเข้ามาหาเราเองเลยอะไรเงี้ยผมว่ามันคล้ายๆผมอะคือคือเป็นเป็น feel แบบว่า แล้วแต่อารมณ์ฉันวันนี้ฉันประมาณนี้วันนี้ฉันอยากนั่งคนเดียววันนี้ฉันเหงามากเลยฉันอยากจะคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่าผมว่ามันคล้ายๆกันตรงเนี้ย คิดคิดดิแบบคือที่บ้านผมอะลูกพี่ลูกน้องผมเลี้ยงแมวไปสิบตัวเลยเราก็ชอบแบบชอบไปเล่นกับแมวมันน่ารักอะมันน่าเล่นอยู่แล้วด้วยยิ่งเวลาไปเจอแมวเพื่อนหรือว่าแมวแบบคนรู้จักอะไรเงี้ยเราจะแบบโอ้อยากมีบ้างอะไรเงี้ยอืม เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเราด้วยด้วยเรียนหนังสือด้วยอะไรเงี้ยครับเรียนหนังสือเราก็มีเวลาน้อยอยู่แล้วแล้วก็ที่อยู่มันไม่ได้อำนวยเท่าไหร่คือที่มันเล็กผมรู้สึกว่าถ้าจะเลี้ยงมันก็ควรจะมีพร้อมก็ค่อยเลี้ยงดีกว่าไม่ไม่ไม่อยากเอามาเลี้ยงแล้วแบบเลี้ยงเขาแบบครึ่งครึ่งกลางๆอะไรเงี้ยมันต้องเลี้ยงเขาให้ดีอ่ะมันต้องดูแลเขาให้ดี ไม่ใช่แค่พร้อมนะครับพี่ มานี่มา นี่ครับผมตอนนี้ผมเป็นทาสแมวเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยดูดิทาสไหมเนี่ยทาสไหมเนี่ยดูโอ้ยเจ้านายเจ้านายครับ อยู่นิ่งได้ไหมลูกอยู่นิ่งได้ไหมคะ คือเขาไม่เหมือนตัวอื่นอ่ะคือใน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 ข้อของเขาอาจจะมีทั้งหมดสี่ตัวแต่ว่าตอนนั้นเหลือสามตัวแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่ไม่เจอ ครับวันนี้เป็นวันที่สองที่เราจะได้เจอน้องครับแต่ว่าจะเป็นวันแรกที่เราจะได้กลับไปอยู่ด้วยกัน ตื่นเต้นดิ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณไบรท์เชิญค่ะ
จำหน้าได้ ใช่ตัวใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยใช่ไหมลูก ฮะ สาวอ้วนเขาสาวอ้วน คือสามตัวอีกสองตัวเขาจะแบบเอ้ยเขาจะเขาจะดูสุภาพดูแบบว่าเพื่อนเล่นเขาก็เล่นเพื่อนกินเขาก็กินแต่ตัวนี้จะเป็นแบบเพื่อนกินเหรอกูเล่นเพื่อนเล่นเหรองั้นเรากิน อะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวแบบชิวๆแบบไม่เล่นเอาของเล่นไปวางตรงหน้าไม่เล่นก็ไม่เล่นบทจะไม่เล่นเนี่ยเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยไปแล้ว <laughs> คือคือบทจะไม่เล่นก็คือไม่เล่นเลยแต่พอจะอ้อนก็คือแบบอ้อนสุดเลยคือเดินมาถูมานอนทับมานวดอะไรเงี้ยมันแบบ มันท้าทาย เราไม่เคยเลี้ยงไงเราก็แบบไปศึกษาว่าพันธุ์ไหนที่มันเลี้ยงง่ายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าพันธุ์นี้มันเลี้ยงง่ายเพราะว่าแบบเขาเขาจะมีความ ไม่ค่อยหวงตัวและพันธุ์แร็กดอลก็เป็นพันธุ์ที่แบบตัวใหญ่เลี้ยงง่ายน่ารักอยู่คอนโดได้ไม่ค่อยร้องก็คือตอบโจทย์ตอบโจทย์เลย นี่นะครับชื่อน้องน้อง Ame ครับผมเป็นตัวเมียนะครับผมมาชอบฝนแล้วผมอยากจะตั้งชื่อให้มีความหมายว่าฝนแต่เราก็หาว่าแบบเอ๊ะภาษาอะไรดีตอนแรกจะชื่อเรนนี่ก็แบบไม่เอาอ่ะมันเยอะแล้วอะไรคนตั้งเยอะผมก็เลยแบบเออลอง search หาหลายๆภาษาแล้วก็ไปเจอว่า Ame แปลว่าฝนภาษาญี่ปุ่นแล้วผมก็ว่าเอ้ยมันก็ มันก็เข้ากับแมวดีมันก็ดูเป็นแมวได้แบบ Ame Ame อะไรเงี้ยเราก็เลยเอ้ยชื่อ Ame แล้วกันไม่ค่อยได้ยินด้วย ถามว่าเตรียมตัวขนาดไหนนะครับคือ คืนก่อนไปรับผมตั้งดู YouTube ทั้งคืนเลยเหมือนจะมีลูกคนใหม่เลยคือเตรียมตัวแบบอย่างดีมากๆครับ มันต้องมีสองอย่างครับที่สำคัญก็คือวิธีการเลี้ยงดูครับที่สำคัญแล้วก็อาหารเนี่ยสำคัญมากๆครับด้วยความที่เขายังเป็นลูกแมวเด็กใช่ไหมครับเราก็ต้องใส่ใจมากๆเพราะว่าแมวเด็กเนี่ยต้องการสารอาหารที่ต่างจากแมวโตครับวิธีเลือกอาหารเหรอครับพี่ของผมจะใช้เป็นอาหารเม็ดสลับกับอาหารเปียกครับซึ่งอาหารเม็ดเนี่ยผมก็เลือกเป็น Nekko Love Mix สูตรสำหรับลูกแมวนะครับพี่ซึ่ง Nekko Love Mix สูตรสำหรับลูกแมวเนี่ยมันมีเม็ดเล็กครับแมวของผมสามารถเคี้ยวได้ง่ายแล้วก็มีโปรตีนสูงมากๆครับพี่ ส่วนอาหารเปียกนะครับผมจะเลือกเป็น Nekko Kitten ครับเป็นทูน่ามูสผสมนมแพะนะครับซึ่งเป็นเนื้อมูสมันจะทานได้ง่ายครับแล้วก็มีแคลเซียมสูงมากๆครับพี่ นอกจากอาหารเม็ดและอาหารเปียกนะครับผมก็ยังมีอาหารเสริมให้เขาด้วยครับเป็น Nekko Go ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีสูตรใหม่ด้วยนะครับพี่เป็นทูน่า creamy นะครับ mix coconut oil ครับซึ่งมันจะมีเจ้าน้ำมันคริลครับแล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวเนี่ยที่จะช่วยบำรุงขนของน้องแมวนะครับแล้วก็บำรุงผิวหนังของเขาด้วยครับแล้วก็ยังมีกลูโคซามีนครับทำให้กระดูกและข้อต่อของเขาเนี่ยแข็งแรงครับพี่และที่สำคัญอันนี้ผมชอบมากครับเขามียักษ์ค่าด้วยครับซึ่งยักษ์ค่าเนี่ยจะทำให้อึของน้องแมวเราเนี่ยไม่ ไม่เหม็นมาก
ทำการบ้านเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้าเราจะเลี้ยงลูกทั้งคนเราก็ต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาครับพี่ ใช่ไหมจ๊ะ วันแรกง่ายสุด เหมือนนั่งกลัวยังเกรงเราอยู่ยังไม่ชินกับสถานที่นางนิ่ง แต่พอเริ่มแบบเริ่มชินอ่ะมันก็เอาละวิ่งทั้งห้องเริ่มแบบสำรวจนู่นนู่นนี่นั่นตะกุยของอะไรเงี้ยก็ต้องเรียนรู้กันไปครับพี่เรายังแบบบางทีเขาร้องเมี้ยวคำเดียวเราก็เดาทางไม่ถูกว่าเอ้ยหิว หรือปวดท้องหรือง่วงหรืออยากกลับบ้านหรือว่าอยากขับมันมันหลายอย่างเราก็ต้องเรียนรู้กันไปครับ ต่างนะคือ มัน ผมว่า ผมว่าคนหลายๆคนที่เลี้ยงแมวน่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหน
พอมันมีแล้วอ่ะมันอยากให้มีไปตลอดอ่ะเราเราจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันขาดไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่มองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า
เอออยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเป็นสมาชิกทาสแมวคนใหม่แบบมือใหม่สดๆร้อนๆเลยครับฝากลูกสาวของผมไว้ด้วยนะครับยังไงผมก็จะทำหน้าที่มนุษย์ให้ดีที่สุดครับจะไม่ให้เจ้านายของผมเนี่ย ต้องเดือดร้อนแล้วก็ต้องไม่สบายตัวแน่นอนครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมถ้าอยากมาเจอมนุษย์ไบร์ทนะครับง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่คุณเนี่ยถ่ายรูปเจ้าเหมียวนะครับคู่กับอาหารแมวเนโกะนะครับลง Twitter ของตัวเองพร้อมบอกเหตุผลว่าเรื่องอะไรเนี่ยที่ทำให้คุณตกมาเป็นทาสแมวนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะครับมีสองแฮชแท็ก NekkoXBright ครับส่วนแฮชแท็กที่สองเนี่ยก็เป็นเที่ยวกับไบร์ทไปกับเนโกะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะเข้าไปเลือกห้ารูปภาพที่ผมชอบที่สุดนะครับจะได้ไป Exclusive Trip ที่ภูเก็ตเลยครับเท่านี้คุณก็จะได้มาเจอมนุษย์ไบร์ทแล้วครับตอนนี้ลูก ลูกง่วงนะครับเดี๋ยวขอไปกล่อมลูกนอนก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมมาร่วมแคมเปญกับพวกผมด้วยนะครับเจอกันครับ เจอกันค่ะเจอกันค่ะ